สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในคาบเรียนวิชาเทคโนโลยีในวันนี้ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่อง ประเภทของข้อมูล ข้อมูลที่อยู่ในรอบตัวเราเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น 5 ประเภทเลยนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันเลย 1. ข้อมูลตัวอักษรหรือข้อมูลตัวอักขระนะคะ เป็นข้อมูลที่ประกอบไปด้วยตัวอักษรและตัวเลข แต่ตัวเลขเนี่ยไม่สามารถนำมาใช้ในการคำนวณได้ ก็จะยกตัวอย่างเช่น ป้ายทะเบียนรถนะคะ ก็จะสามารถใช้ภาษาได้ทั้งภาษาไทยและภาษาต่างประเทศเลย 2. ข้อมูลภาพ เป็นข้อมูลที่เรามองเห็นได้จากภาพนิ่ง หรือภาพวาดนะคะ หรือถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหว เราก็จะได้ภาพจากโทรทัศน์ ภาพจากคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างเช่นเป็นภาพวาดนะคะ 3. ข้อมูลตัวเลข ข้อมูลตัวเลขนี่ก็จะประกอบไปด้วยตัวเลข 0 ถึง 9 ซึ่งสามารถนำมาใช้ในการคำนวณหรือประมวลผลได้นะคะ ก็จะยกตัวอย่างเช่น ราคาสินค้า 4. ข้อมูลเสียงนะคะ ข้อมูลเสียงก็จะเกิดขึ้นได้จากการที่เราได้ยิน เช่น ก็จะเป็นเสียงสัตว์ร้อง เสียงคนพูดคุยกัน หรือว่าจะเป็นเสียงจากอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่สามารถแสดงผลในข้อมูลในรูปแบบเสียงได้ ก็จะยกตัวอย่างเช่น ได้จากเสียงเครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีดนตรีออกมานะคะ 5. ข้อมูลอื่นๆ ข้อมูลอื่นๆก็คือข้อมูลที่นอกเหนือจากข้อมูลทั้ง 4 ประเภทที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็จะยกตัวอย่างเช่น ข้อมูลรสชาติ ก็คือเรารับประทานอาหาร เราก็จะรับรู้รสชาติว่าอาหารมีรสชาติแบบไหน อย่างไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็น กิจกรรม ครูจะให้นักเรียน ดูภาพที่ครูกำหนดให้นะคะว่าเป็นประเภท ข้อมูลอะไร แล้วก็จะมี เวลาให้ 5 วินะคะ มาดูภาพแรกกันเลย ว่าเป็นข้อมูลประเภทอะไร เริ่มกันเลยนะคะ ในภาพแรกเป็นข้อมูลประเภท ข้อมูลกลิ่นนะคะ ต่อไป ในภาพเป็นข้อมูลประเภทอะไรคะนักเรียน ในภาพนะคะเป็นข้อมูลประเภท เสียงนั่นเอง ข้อต่อไป ในภาพเป็นข้อมูลประเภท เป็นข้อมูลประเภท ตัวอักษรนะคะ มีใครทำถูกทั้ง 3 ข้อไหมเอ่ย ในสัปดาห์นี้ก็เราก็เรียนกันในเรื่องประเภทของข้อมูลนะคะ ในสัปดาห์นี้ก็สวัสดีค่ะ